สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับตอนนี้อีกประมาณ10นาทีครับก็จะ6โมงเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าไปนะครับตรงหน้าผมนะฮะ ความวุ่นวายก็ถือว่ามีนะครับในท้องทุ่งนาแบบนี้นกกาบินกลับรังนะฮะได้ยินเสียงเจี้ยวแจ้วมานะครับชาวไร่ชาวนาชาวสวนเองก็เรียกว่าเดินทางกลับบ้านบางคนก็ไม่ได้ว่ามีบ้านไม่ได้ว่าพักอยู่ตรงนี้นะฮะนั่นก็คือเป็นบรรยากาศวินเทจที่เพื่อนๆก็น่าจะพอทราบกันดีโดยเฉพาะใครที่มาจากต่างจังหวัดกันเนาะเอาทุกคนครับพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้การทดสอบใหญ่ test ใหญ่ที่เซปังสกิตมาเลเซียจะเริ่มต้นขึ้น ก็จะมีการถ่ายทอดอยู่นะครับเข้าใจว่าน่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลโดย Official หลักของทาง MotoGP นั่นแหละเพราะว่าเขาอนุญาตให้สื่อเนี่ยเข้าไปทำข่าวเข้าไปสังเกตการได้ ก็การ test ล้อจะหมุน 10 โมงครับตามเวลาท้องถิ่นที่มาเลเซียมันก็ใกล้เคียงจากบ้านเรานะครับไม่ถือว่าห่างกันเยอะนะฮะก็ 10 โมงแล้วก็ไปสิ้นสุดนะครับ6 โมงเย็น 18 นาฬิกาก็จะกินเวลา 3 วันครับ 10 11 12 การทดสอบใหญ่คราวนี้ก็จะอนุญาตให้นักแข่งทั้งหมด 22 คนนะครับลงทำการทดสอบรถแล้วก็ test rider ของแต่ละค่าย 5 ค่ายผู้ผลิตนะครับที่จะได้ลงสนามกันไปก็เอาเฉพาะคนที่จะได้ขับรถเนี่ยผมว่าก็เกือบเกือบ 30 คนเลยล่ะคิดว่าประมาณนั้นกันนะฮะเดี๋ยวก็คอยดูความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ว่าจะมีข้อมูลอะไรออกมายังไงกันบ้างใครที่ทราบว่ามันถ่ายทอดช่องไหนอะไรเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ เอาข้อมูลนะครับมาคอมเมนต์ได้นะครับบอกเพื่อนๆบอกอะไรกันได้ถือว่าแชร์แลกเปลี่ยนกันในบรรยากาศบ้านคนรัก MotoGP ของพวกเรากันเนาะ เดี๋ยววันนี้เตรียมเรื่องราวของ Yamaha มาเล่าครับแมสซิโม โมริการีนะครับผู้จัดการทีมของ Yamaha ออกมาบอกอะไรบ้าง รวมทั้ง2นักแข่งทั้งแฟบแล้วก็แฟรงกี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้จะต้องลงสนาม test แล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพูดไปถึงประเด็นเมื่อคืนก่อนนะครับคลิปล่าสุดที่ผมลงเมื่อคืนที่ มีข่าวลือว่าแฟบเนี่ยฮะไปพูดอะไรเกี่ยวกับพาดพิงถึงเปโก้ถึงบาสเจนินี่ถึงดูคาติว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเปโก้นะฮะแบบออกเหมือนสัญญาณส่งสัญญาณไปเตือนซึ่งเราเข้าใจว่าเอ๊ะนะแฟบอาจจะไปเล่นจิตวิทยาอะไรยังไงไหมเนี่ย แต่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์สั้นๆนะครับแฟบเนี่ยว่า fake โกหกทั้งเพ ก็คือในนั้นบอกว่า ให้เตือนเปโก้ไปนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยถ้าเร็วกว่าคุณแล้วคุณทำไงล่ะ แล้วก็ผมไม่มั่นใจหรอกว่าความสัมพันธ์ของเปโก้กับบาเจนี่มันจะออกมาแบบไหนเพราะว่าเหมือนบาเจนี่จะเป็นคนที่อาจจะดูควบคุมยาก control อะไรยากอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ผมเล่าไปในเมื่อคืนซึ่งต้นทางนี้ก็มาจากแคสนะครับซึ่งก็คือเป็นสื่อ หลักที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับสื่อเกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตเนี่ย แต่แฟบก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ได้อะไรนะครับแค่แบบว่าสั้นๆคำเดียวว่า fake แล้วก็มี ในนี้ Facebook ส่วนตัวนะครับอาจจะเป็น Instagram ด้วยหรือมั้งผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มี แฟนๆนะครับเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายบางคนก็บอกว่าเห็นข่าวแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าแฟบจะพูดแบบนั้นแบบนี้จริงยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงใช่ไหมฮะแต่สรุปก็คือโอเคนะครับเราเข้าใจกันตามนั้นไม่ว่ามันจะจริงไม่จริงอย่างไรก็แล้วแต่นั่นก็คือเป็น Facebook ส่วนตัวของแฟบนะครับที่ออกมาบอกว่าเฟกนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามา ว่ากันที่ส่วนของแมสซิโม โมริการีกันก่อนนะครับบอสของ Yamaha นี่ออกมาบอกว่ายังไงกันบ้างนะครับ บอสกล่าวว่าครับมันเป็นช่วงพักร้อนฤดูหนาวที่แบบว่ายาวนานกว่าปกติเลยว่าอย่างนั้นนะครับผมเองก็คิดว่าผมเนี่ยสามารถที่จะพูดแทนทุกคนได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยมีความสุขมากๆที่จะได้กลับมาในสนามอีกครั้งเรามีบรรยากาศที่ดีใน pit garage หลังจากการทดสอบ shakedown test ที่ผ่านไปนะครับ แล้วก็กล่าวต่อไปนะครับว่าแต่มันก็น่าเสียดายนะที่ฝนเนี่ยทำให้เราต้องเสียเวลาไปดังนั้นเราก็หวังว่าอากาศมันจะแห้งสนิทในช่วงการทดสอบในพรุ่งนี้ที่จะมาถึงเพราะว่าพยากรณ์อากาศเนี่ยก็บอกว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ฝนจะตกนะฮะ มอริการีก็พูดมาประมาณนั้นแล้วก็กล่าวต่อไปว่าผมเองนั้นรู้สึกประทับใจกับการทำงานในเชิงรุกของทางวิศวกร Yamaha ในช่วงฤดูหนาวเป็นอย่างมากเพราะเราเองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องมาทำการประเมินทำการวิเคราะห์กันที่นี่ มีหลายสิ่งนะครับที่พวกเขานั้นเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะใช้ทดสอบเนี่ยมันมีมากจริงๆเลยนะครับเราเองก็มีการปรับปรุงเรื่องของแชสซีใหม่เรื่องของแอโรไดนามิกเรื่องของ ปีกที่อยู่ด้านหลังแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ผมคาดว่าในเช้าวันศุกร์พรุ่งนี้ในการ test วันแรกเนี่ยนะครับนักแข่งเนี่ยสามารถที่จะกลับมาทำความเร็วได้ทันทีแน่นอนหลังจากที่ไม่ได้ขับรถมาแล้ว3เดือนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีแผนการทำงานที่มันเข้มข้นขึ้นแล้วก็ จะทำทั้งหมดให้มันเสร็จเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากเมื่อพิจารณาดูแล้วในส่วนของระยะเวลาที่มีให้นะครับเราเองก็อาจจะรวมถึงสภาพดินฟ้าอากาศด้วยนะซึ่งมันสำคัญแต่เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อให้เป็นการเริ่มต้นในปี 2023 เนี่ยด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ มอริการีนะครับพูดไป มาในส่วนของทั้งนักแข่งทั้งคู่นะครับแฟบแล้วก็แฟรงกี้เนี่ยว่าอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับควาตาโรเองทุกคนก็ได้ทราบใช่ไหมครับว่าเขาเองก็พยายามที่จะแบบว่ากระตุ้นทีมงานเรียกว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับในที่ผ่านมาเนี่ยว่า ควรจะปรับปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรยังไงกันบ้างเนี่ยเขาก็เลยต้องการที่จะมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เขา action ออกไปในปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับ Yamaha เนี่ยได้ทำอะไรลงไปบ้างมันจะเป็นยังไงเขาก็เฝ้ารอตรงนั้นแฟบก็กล่าวว่า ในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วในช่วงฤดูหนาวที่มันยาวนานเหลือเกินเนี่ยนะครับแต่มันก็เป็นผลดีกับผมละเพราะว่ามันทำให้ผมเนี่ยมีเวลาฝึกซ้อมแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับแฟบก็กล่าวไว้นะครับ แล้วก็บอกต่อไปว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบว่ายาวนานมากนะครับเพราะว่าเราจะต้องกลับมาทำงานกันหนักในระหว่างการทดสอบนี้เนี่ยเพื่อให้มันแน่ใจว่าเราเองก็พร้อมกับการทดสอบนะฮะผมตื่นเต้นมากที่จะได้ใช้ข้อมูล จำเพาะในส่วนของรถแข่งปีนี้นะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าเราเนี่ยสามารถจะทำอะไรไปได้บ้าง ผมมาถึงที่เซปังนะครับก็ก่อนเวลาเล็กน้อยแล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่สนามแข่งในระหว่างการทดสอบ shakedown test ด้วย ผมได้ยินได้เห็นในสิ่งดีๆนะครับดังนั้นก็ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วล่ะที่จะทดลองมันด้วยตัวเองนะครับแฟบก็บอกมาประมาณนั้นในส่วนของเพื่อนร่วมทีมนะครับ Franco Morbidelli หมายเลข 21 ก็ยังคงมีความกระตือรือร้นนะครับที่จะกลับมาขี่มอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฟอร์มนั้นก็แป๊กนะฮะฟอร์ม drop ลงไปเยอะมากในฤดูกาลที่ผ่านมา แฟรงกี้ก็บอกว่าในที่สุดเราเองก็กลับมาทำงานเป็นทีมกันอีกแล้วนะครับการทดสอบนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วคุณก็จะได้สัมผัสถึงความตื่นเต้นนั้นว่าอย่างนั้นนะฮะ ฟรังโก้ก็บอกไปนะฮะว่าการทดสอบ shakedown test มันผ่านไปได้ด้วยดีดังนั้นมันจึงมีบรรยากาศที่ดีในทีมของพวกเราแล้วก็ในระหว่างการทดสอบที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยผมเองก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะสามารถที่จะทำผลงานให้มันได้ดีขึ้นนะครับเราก็จะปรับปรุงในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะแล้วก็ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องต่อยอดสิ่งนั้นแล้วก็ก้าวไปอีกขั้นนะฮะเรามีหลายอย่างที่ต้องทดสอบในอีก3วันข้างหน้านี้เราจะทำงานกันอย่างหนักเช่นเคยนะครับเพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่นี้ให้ได้ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือสิ่งที่แฟรงกี้นะครับออกมาบอกนะฮะนี่คือสิ่งที่3คนนะครับนะฮะผู้อำนวยการนะครับผอ.ของ Yamaha นะครับแมสซิโม มาริกาลีคนหัวเหม่งๆโล้นหน่อยนะครับแล้วก็แฟบกับทางแฟรงกี้2นักแข่งนะครับสิ่งที่เรียกว่าถูกปรับปรุงมาไม่ว่าจะเป็นแชสซีไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นแอโรไดนามิกนะครับทั้งลำทั้งคันเลยสำหรับ M1 ในปีนี้นะครับจากการยืนยันของทางบอสเนี่ยนะฮะหลายๆคนอาจจะไปสะดุดตรงที่ว่าพี่ปุ้ยนะครับรู้สึกว่า M1 จะมี top speed นั้นสูงขึ้นประมาณ 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า อันนั้นก็คือเป็นคาวคาสโรบิดไว้นะฮะ คือมันเร็วกว่าสิ่งที่แฟบทำไว้เขาเอาสิ่งที่คาสโรเนี่ยบิดไป ก็ทั้ง3วันนั่นแหละนะครับเอามาเทียบกับสิ่งที่แฟบทำเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าความเร็วไหลปลายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณ 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเยอะไหมฮะ 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้ก็คือผมว่าเยอะนะฮะมันจะ1กิโลเมตรมันก็ถือว่าเยอะครับเพราะว่า MotoGP เนี่ยทุกคนจะได้เห็นว่า มันแพ้ชนะกันในบางทีมันเสี้ยววินาทีจริงๆนะดังนั้นไอ้4กิโลที่ว่าเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะแซงผ่านแซงสวนกันไปได้ง่ายๆเลยนะฮะในบางสนามเนี่ยแต่นั่นก็คือเป็นในส่วนของ Test Rider ก็คือคาร์ล ครัทโลครับ ไม่ใช่ควาตาราโร่ฮะต้องรอดูนะฮะว่า พรุ่งนี้นะครับ10 11 12 3วันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแฟบไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้เนี่ยครับจะสามารถที่จะกดเวลาได้เร็วกว่าคาสโลไหมประมาณ 334 ถ้าผมจำไม่ผิดครับ 334 นิดๆอ่อนๆนะฮะ ดูว่าแฟบกับแฟรงกี้จะกดได้เร็วขึ้นกว่านั้นหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเทียบกับดูคาตินะครับซึ่งเป็นทีมที่มี top speed เร็วที่สุดเนี่ยในที่นี่เนี่ยดูคาติจะ ประมาณ 336 แก่ๆก็ถือว่าน้อยกว่าดูคาติอยู่ประมาณ 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหน่อยๆนะฮะนั่นก็คือเป็นข้อมูลกันออกมาก็นะครับรอดูนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับว่า น่าจะเป็น Official หลักของทาง MotoGP เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน Instagram นะครับอันนี้คาดว่าน่าจะมีข้อมูลกันออกมานะ ดังนั้นก็คือก็จับตาดูให้ดีนะครับว่าเขาจะไลฟ์สดให้พวกเราดูเมื่อไหร่ยังไงเพราะที่ผ่านมาเขาจะมีข้อมูลมาให้ดูผมเองก็จะเอาข้อมูลมาอัปเดตนะครับในเป็น Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP เพื่อนๆสามารถไปติดตามตรงนั้นได้หรือถ้ามันจะเป็น Data เป็นตัวเลขเป็นอะไรต่างๆเนี่ยบางทีพรุ่งนี้นะครับหรือแม้กระทั่งรูปถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยจะเอามาโพสต์ในหน้าชุมชนที่ YouTube ตรงนี้กันนะครับทุกคนเนาะ ใครที่บอกว่ามันไม่แจ้งเตือนเลยนะครับพี่ปุ้ยลงคลิปตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงกันหน้าเนี่ยนะฮะก็ มันเป็นระบบของทาง YouTube ผมเองก็ไม่สามารถ control มันได้บางทีนะฮะใครที่แปะโป้งใครที่กดกระดิ่งกดระฆังเอาไว้แล้วไม่เห็นคลิปผมโผล่มาเนี่ยถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับว่าเข้ามาเลยนะฮะกดเข้ามาดูเลยนะครับจะได้เห็นว่าผมก็ลงข้อมูลทุกวันนั่นแหละแต่นะฮะ บางทีเนี่ยลง2วันสองคลิปอย่างเมื่อวานนี้ก็ลง2คลิปลงช่วงบ่ายกับช่วงดึกแต่วันนี้ไม่ทันจริงๆครับวันนี้ผมเองก็ลุยงานหนักมาทั้งวันถ้าจะไม่มีเวลาเลยนะครับในการที่จะมาทำ คลิปในช่วงบ่ายๆเหมือนเดิมก็ขออภัยกันด้วยนะฮะมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแต่ สรุปก็คือลงทุกวันนั่นแหละนะฮะแต่จะลงวันละ2คลิปทุกวันหรือเปล่าไม่รับปากกันตรงนี้ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการสนับสนุนเช่นเคยนะครับรวมทั้งในช่องปุ้ยสตอรี่ด้วยตอนนี้ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนก็ add เข้าไปนะครับไปกดติดตามไปกดไลค์หลายๆท่านไปทักทายไปพูดคุยไปอะไรด้วยก็ถือว่าน่ารักมากๆนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนผมทุกช่องทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีทุกคนครับ